จัดไปครับ 3 ตัวเน้นสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC สายบอลทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็พบผมเฟรมมิดฟิลด์เช่นเคยครับวันนี้ครับเหมือนเดิมครับมี 3 คู่ครับไม่เลือกเน้นเลือกเชียร์กันเหมือนเดิมครับวันนี้ครับพามาที่ไอร์แลนด์ดิวิชั่น1ครับคู่ระหว่างด้านทอตอเรยวิทครับวันนี้เปิดบ้านด้านเวสต์มานิยาครับคู่เรียไม่เลือกเชียร์นำเยือนเวสต์มานิยาได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยครับคู่นี้เป็นบอลแพ้ทางกันครับเจอกันมา 5 เกมหลังสุดเป็นฝ่ายที่เวสต์มานิยาครับเก็บชัยไปถึง 4 เกมเลยแล้วก็เสมอมา 1 เกมครับแล้ววันนี้ครับอาจจะเป็นเกมนอกบ้านก็จริงครับแต่มองด้วยขุมนักเตะและตัวผู้เล่นเนี่ยผมมองว่าเวสต์มานิยาครับวันนี้ดูเหนือกว่าไปเห็นได้ชัดเลยแตกต่างจากด้านตอตูเลวิทครับฟอร์มช่วงนี้ถือว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรครับยังมีหลุดมีรั่วเห็นครับวันนี้ครับผมช่วยเวสต์มานิยาครับมีให้แน่1ประตูครับไปลุ้นประตูที่ 2 ได้เลย วันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่เวสต์มานิยาได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่ระหว่างด้านเล็กเนียเลวิทครับวันนี้เปิดบ้านด้านฟอร์จูเนอร์ครับคู่เรียกให้เลือกเชียร์ไปทางเจ้าบ้านเวสเนียเลวิทได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยว่าเกมในบ้านเนี่ยพวกเขาทำได้ดีครับก็ไม่แพ้ใครมาแล้วเนี่ย4เกมติดครับแต่ด้านฟอร์จูเนอร์ครับเกมในบ้านอาจจะดูดีครับแต่ว่าเกมเยือนเนี่ยยังมีหลุดมีรั่วเห็นครับครับผมช่วยเจ้าบ้านอย่างเลสเนียเววิทครับน่าจะเก็บ3แต้มไปได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่เลกเนียเลวิทได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่ระหว่างด้านเฟรมเลวิทครับวันนี้เปิดบ้านด้าน KR เลวิทครับคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ทำเยือน KR เลวิทได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยคู่นี้ครับเป็นบอลแพ้ทางกันแบบเห็นได้ชัดครับเจอมา 5 เกมหลังสุดเดี๋ยวเป็นฝ่ายที่ KR เลวิทครับเก็บชัยไปได้ถึง 4 เกมเลยแล้วก็เสมอ 1 เกมครับและต้องบอกก่อนนะครับว่าฟอร์มช่วงนี้ครับของ KR เลวิทครับถือว่าสมบูรณ์แบบเลยนะครับช่วงนี้ต่างจากด้านเฟรมเยเลวิทครับฟอร์มช่วงนี้ครับถือว่าไม่ดีซะเลยครับก็ 5 เกมหลังสุดเนี่ยเก็บชัยได้แค่ 1 เกมครับหลุดแพ้ไปถึง 4 เกมเลยและบวกกระแสตอนนี้ครับไหลเอียงมาทาง KR เลวิทอยู่เห็นได้ชัดครับวันนี้ครับผมเชื่อว่า KR เลวิทครับน่าจะบุกเก็บ 3 แต้มได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ไกด์เลือกเชียร์ไปที่ KR เลวิทได้เลยสรุป 3 ทีมสำหรับวันนี้ครับชอบทางด้านเวสมานิยาแล้วก็เล็กเนียเลวิทแล้วก็ KR เลวิทครับจัดให้ 3 คู่แบบเน้นๆกันไปเลยหรือพี่นะครับที่ได้ทางเนี่ยมากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์นะครับก็ทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่นะครับสามารถคลิกมาเป็นครอบครัวด้วยกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีให้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์แน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนสวัสดีครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอทุกท่านเชียร์บอลหนึ่งความสุขสวัสดีครับ